พี่สาวเจ้าบ่าวแฉพฤติกรรมเจ้าสาว โทรด่าทอเสียหายๆกลายเป็นหนังคนละม้วน กรณีประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ เรื่องของเจ้าสาวโดนเทงานแต่งคบกันมา 9 ปีไม่มีความหมาย โดยผู้เสียหายคือน้องการ์ตูน ซึ่งกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์และได้เตรียมงานทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว แต่พอใกล้วันแต่งงานแค่ไม่กี่วัน จู่ๆทางเจ้าบ่าวขอยกเลิกงานแต่ง โดยให้เหตุผลว่าไม่มีเงินสินสอด ซึ่งเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องการ์ตูนเจ้าสาว พร้อมคุณแม่ พี่สาวและทนายนิด้าได้ไปออกรายการโหนกระแส เปิดใจหมดเปลือกทุกเรื่องราว โดยทางด้านของทนายนิด้าและน้องการ์ตูนเจ้าสาว ยืนยันว่าติดต่อไปทางฝั่งเจ้าบ่าวไม่ได้ ตอนนี้แม่เป็นหนี้อยู่ 1.7 แสนบาท จากการจัดการเตรียมงานแต่ง อาทิค่าจองโรงแรม ค่าพรีเวดดิ้ง ค่าดอกไม้ ค่าชุด ค่าสารพัด โดยน้องการ์ตูนเตรียมจะฟ้องเจ้าบ่าว ถ้าเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยไม่ยอมคุยดีๆ จะฟ้องแน่นอน ต้องการให้เคลียร์เงิน 1.7 แสนบาท แต่ถ้ายังเงียบไม่ยอมเคลียร์ก็จะฟ้องหลักล้าน เป็นเงิน 1.7 ล้านบาท หลังจากที่น้องการ์ตูนเจ้าสาวและครอบครัวไปออกรายการโหนกระแส ก็ถึงคราวฝ่ายชายบ้าง โดยในเกมเจ้าบ่าวเปิดใจว่า ตนรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องพบเจอมาตลอด 9 ปี ซึ่งตนคิดจะเลิกรากันหลายครั้ง แต่ตนมองถึงข้อดีของอีกฝ่าย เช่นไม่เคยนอกใจ แต่ตนไม่เคยเป็นตัวของตัวเอง ตนไม่เคยมีเวลาให้กับครอบครัว ตนถูกบังคับไม่ให้สูบบุหรี่ ตนถูกบังคับไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ อีกฝ่ายรู้ว่าตนแอบสูบแอบดื่มก็ต่อว่าตนเหมือนตนเป็นคนเลว ยิ่งคบกันนานขึ้น ตนยิ่งมีความกดดัน อีกฝ่ายพยายามเร่งรัดตนเกี่ยวกับการแต่งงาน อ้างว่าคู่อื่นคบกันไม่นานได้แต่งงาน ทำไมคบกัน 9 ปียังไม่ได้แต่งงาน ทำให้ทะเลาะกันหลายครั้ง อีกฝ่ายอยากมีบ้านหรูหรา จองบ้านไว้ราคา 3.6 ล้านบาท สุดท้ายยกเลิก อยากมีรถ อยากจัดงานแต่งใหญ่โต ยิ่งกว่านั้นอีกฝ่ายยังจัดเตรียมการขอแต่งงานทุกอย่างเอง ซื้อแหวนเอง ได้แก่แหวนของตนเองราคา 20,000 บาท แต่แหวนที่ตนซื้อให้อีกฝ่ายราคา 70,000 บาท อีกฝ่ายจองโรงแรมเอง จัดชุดจัดท่าทางเองทั้งหมด ตนมีหน้าที่เพียงแค่เดินไปขอแต่งงานและทำตามคำสั่ง คลิปขอแต่งงานที่ปรากฏบนโซเชียล ตนต้องถ่ายซ้ำๆหลายสิบครั้ง เพราะอีกฝ่ายไม่พอใจ เนื่องจากคลิปไม่สวย เมื่อตัดสินใจแต่งงาน ตนมีความเครียดหลายอย่าง ตนไม่มีเงินมาจัดงานแต่งงาน จึงขอเลื่อนงานแต่งออกไปเป็นเดือนธันวาคม ด้านพี่สาวเจ้าบ่าวเปิดเผยว่าตนไม่เคยรับรู้เรื่องสินสอด รวมถึงการแต่งงานของนายเกม และการถ่ายพรีเวดดิ้ง กระทั่งในช่วงเย็นของวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตนได้รับแจ้งจากแม่ว่านายเกมหายตัวออกจากบ้าน ตนจึงเดินทางไปแจ้งความคนหายในวันที่ 13 พฤศจิกายน แล้วอายัดบัญชีของน้องชายทั้งหมด จากนั้นฝ่ายหญิงก็ได้โทรศัพท์มาหาตน แต่สามีของตนรับสายอีกฝ่ายไม่สนใจด่าทอว่า มาอายัดบัญชีทำไม เงินในบัญชีเป็นเงินของกู ตนจึงบอกให้พูดคุยกันดีๆ เพราะไม่ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นคนใช้บัญชี แล้วตนจึงได้เดินทางไปพูดคุยกับอีกฝ่ายที่หอพัก เพื่อจะสอบถามเรื่องน้องชายว่าหายไปไหน แต่อีกฝ่ายก็ยังด่าทอใส่อารมณ์ ตนไม่เคยเห็นพฤติกรรมเจ้าสาวด้านนี้ของน้องการ์ตูนมาก่อน ปกติแล้วนางสาวการ์ตูนไม่ค่อยมาสุงสิงกับครอบครัวของตน เคยเอาของมาให้แม่บ้างบางครั้งในวันเกิด แต่ลึกๆแล้วทางครอบครัวของตนไม่เคยรับรู้ถึงตัวตนของการ์ตูน โดยตนไม่เคยโทรศัพท์ไปบอกนางสาวการ์ตูนว่าให้ล้มการแต่งงาน แต่ฝ่ายหญิงเป็นคนถามตนเองว่าจบหรือไม่ ตนได้สอบถามน้องชายแล้ว น้องชายยืนยันว่าจบ ตนจึงแจ้งไปยังอีกฝ่ายในวันที่ 17 พฤศจิกายน แต่สุดท้ายแล้วตนทราบมาว่าทางด้านครอบครัวฝ่ายหญิงไปแจ้งความ ตนจึงรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตัวไปพูดคุย และไม่ขอคุยเจรจาอะไรกับอีกฝ่าย ซึ่งตนยอมรับว่าเป็นกังวลเกี่ยวกับข้อกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ